ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ โอเคสำหรับ EP ที่ 28
เปิดมา ก็คือเหมือนกับว่าเขาหลังจากที่เขาช่วยน้องผู้หญิงได้แล้วเนาะถังซานอ่ะก็เลยมาทวงว่าที่เราตกลงกันไว้สองข้อ
อืม ใช่ อืม ที่รับปาก
ว่า
2,000 พูดทอง
ใช่เขาก็เลยว่าเขาไม่มีเงินให้งั้นข้อสองล่ะที่บอกว่าจะให้เขาแบบไปพบอะไรนะ
อืม
สักอย่างทินานามอะไรนะ
อืมยิ่งเป็นไปไม่ได้อีก
พรหมยุทธ์น่ะ อืมก็เลยเหมือนกับว่าแต่ข้ามีอันที่แบบว่าสามารถที่จะเป็นตอบแทนได้แต่ว่าไม่รู้ว่าเจ้าจะสามารถเอาได้ไหมก็คือพาเดินไปที่เหมือนหุบเขา
ว่าจะเอา ใช
หนึ่งที่เขาก็เล่าประวัติว่าเป็นหุบเขาที่มีลาดอะไรนะลาด
่ น่าจะชินนามหลายๆคนเอามาสู้กัน
เหมือนแบบ
ก็เอาวงแหวนหลายคนมาสู้กัน
ใช่แล้วก็พาอะไรคนเขาเรียกอะไรนะพามือสังหารมาที่เมื่อกี้ที่พูด
อืม เฉียนจี้เฉียนจี
คนที่ชื่อเฉินจีอะพามือสังหารมาแล้วก็มาฆ่าแม่ของถังซานก็เสียชีวิตแล้วก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการสร้าง
ใช่มาฆ่าแม่ อืม มิติ
มิติคู่ขนานขึ้นมาซึ่งอาจารย์ใหญ่อะบอกว่าคนที่จะสร้างได้ต้องเป็นราชทินานามแต่เขาก็ยังไม่มั่นใจนะว่าแม่ของไม่ใช่ว่าคนไหนว่าแม่ของถังซานเนี่ยเป็นราชทินานามไหมแต่คนที่สร้างคือแม่นั่นแหละสร้างมิติขึ้นมาเพราะว่าเขาได้ให้เหมือนกับกำหนดไว้ว่าคนที่จะเข้าไปได้ก็คือถังซานเท่านั้นที่ใช้แบบหญ้าเงินคามเข้าไปอืมนั่นแหละแล้วก็เข้าไปได้เนาะแล้วก็จับมือน้องส่วนเซียนอุ
อืม อืม ว่าคนไหนเนาะ อืม อืม เสี่ยว
<laughs> น้องเสี่ยวอู่เข้าไป
ใช่ โอ้รักษาได้หมดเลยอ่ะสุดยอดมาก
เข้าไปแบบมีสมุนไพรเยอะที่แรกเราคิดว่าเราน้องไม่เก็บเนาะที่จริงน้องเก็บมาเต็มเลย
อืมเก็บ
เก็บมาให้เพื่อนๆเข้าไปก็เหมือนกับได้เจอคุณแม่ด้วยมีเสียงแม่แล้วก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟังว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่คลายปมขึ้นมา
อืม
อะไรบ้างอะเล่า
ก็มีเกี่ยวกับว่า แม่ แม่โดนใครฆ่าเนาะก็แม่ก็พูดออกมาหมดแล้วว่าโดนคนชื่อเฉียนจีเฉียนจีนี่แหละฆ่า
เซียนจี
ตามล่าเพราะพ่อ
เพราะ เพราะเขาอยากเพราะไม่อยากให้มีคนฝึกวิชา
เฉียนเทียน
ใช่เพราะว่ามันเป็นวิชาที่เหมือนจะเหมือนมันจะเป็นตรงข้ามแล้วกับ
อืม เหมือน กับว่าไม่ต้องใช้ ภูตวิญญาณอะ
อืม
ในการฝึกเราในการใช้พลังอะไรเงี้ย
อืม
ในอนาคตอาจแบบ ภูตวิญญาณจะอยู่ได้สงบสุข
ใช่
โดยที่ไม่ต้องไปฆ่าอะไรเงี้ย
ใช่เพราะก่อนหน้านี้คือสัตว์ผู้วิญญาณกับเขาเรียกอะไรนะ วิญญาจารย์เนี่ยเป็นศัตรูกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมต้องฆ่า ต้องฆ่าเพื่อที่จะฝึกเนาะ
ใช่ทีนี้พอเขารู้ว่าแม่กับพ่อกำลังจะฝึกหรือฝึกแล้วนะหรือกำลังจะฝึกนี่แหละเขาก็เลยมาตามล่าอย่างเงี้ย
แม่ แม่ว่าแม่ฝึกไม่ได้นะกับพ่อไม่ได้ฝึกเลยอืมใช่
รอไม่ได้ฝึกเลย ก็เลยทิ้งตำราไว้ให้ลูกฝึก
อืมต้องฝึกคนเดียว
ใช่ประมาณนี้แหละเหมือนประมาณแบบสรุปสั้นๆว่าคือแบบคนนั้นมาเพื่อที่จะฆ่าแม่เพราะว่าไม่อยากให้ฝึกตำราแล้วก็อยากจะทำลายตำราใช่ไหมแต่ว่าตำราไม่ได้ทำลายไปเนาะก็คือ
อืม ใช่ เขาว่าตอนสู้กันอ่ะพ่ออาจจะเป็นคนที่ทำให้ภูเขาเป็นอย่างนี้แหละที่ภูเขาซ้อนภูเขาอ่ะอาจจะเป็นเพราะพ่อทุบ
ทุบ อืม
แม่ก็เสียตรงนี้แหละ
อืม
ก็เลยหนีไปกับถังซานสองคนพร้อมคัมภีร์
อืม ใช่
อืม
ใช่ใช่แล้วก็ ทีนี้ก็เหมือนกับมอบ ดอกอะไรนะสีแดงๆที่ลอยออกมาอันนั้นให้เสี่ยวเสี่ยวอู่เลยอะ
อืม ใช่บอกว่าเหมือนกับ
แล้ว
เชื่อมความจริงใจอะไรทุกอย่างเนาะ
แสดงว่าคนที่จะได้รับต้องเป็นคนที่มีความจริงใจถึงจะ
ต่อ
สามารถเก็บรักษามันได้เนาะเพราะว่า
ใช่ความจริงใจต่อลูกเขาด้วยหรือเปล่าอืม
ใช่น่าจะใช่เพราะว่าพอมันมาอยู่กับเสี่ยวอูแล้วเสี่ยวอูพูดว่าเหมือนมันจะแบบอยู่กับข้าเลยอะแบบมันอยู่กับข้าได้เหมือนมันเข้ากับตัวข้าอะไรอย่างเงี้ย่แสดงว่าน้องเป็นคนที่มีความจริงใจต่อถังซานมากๆใช่
อืม ใช อืม
นั่นแหละก็ได้เหมือนดอกไม้ไปแล้วก็ได้วงแหวนกลับคืนมา
เนาะทุกอันเลยเต็มแล้วก็พร้อมเลื่อนขั้นด้วย
เต็มเลย ใช่แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ทิ้งไว้ให้เป็นที่ระลึกก็คือสระน้ำ
สระน้ำอะไรวะ คู่กันนะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเป็นสองสีอ่ะสามารถถ้าดื่มอ่ะ
ใช่
สามารถเลื่อนขั้นโดยที่ไม่ต้องกำหนด
อะไรไม่มีขีดจำกัดอะไรสักอย่างนี่แหละ
ก็คือสมมติถ้าวงแหวนที่สามต้อง1,000 ปีอะไรเนี่ยไม่ต้องกำหนดแบบนั้นแล้ว
อืม
ก็คือ กี่ปีแล้วแต่เลยต่อไปถ้ากินนะ
อื ม
ไม่ต้องกำหนดแล้วไม่ต้องกี่ปีกี่ปีใส่ได้เลย
แต่ว่าถังซานไม่กล้าใช้เนาะน้องว่ามันเป็นเหมือนกับความ
เออ ใช่มันแบบ อยากให้
เป็นของที่ระลึกแม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็น feel นั้น
อยากให้เก็บไว้ ดีไม่ดีอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายก็ได้
ใช่ คิดเหมือนเขาเลยว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์ที่น้องจะต้องตัดสินใจต้องใช้แล้วก็คิดว่าในอนาคตถังซานน่าจะเป็นคนที่ปฏิวัติในเรื่องของ
เออ อืม การอยู่ด้วยกันกับภูตเนาะอืม
ภูตเนี่ยแหละเรื่อง ใช่การอยู่ด้วยกันกับภูตเนี่ยว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ ใช้
คัมภีร์นี้
ตำราเนี่ยแหละตำราเสียนเทียนเนี่ยแหละสำเร็จใช่โดยที่ไม่ต้องมีการใช้พวกสัตว์ภูตต่างๆมาเพิ่มวงแหวน
สอนคนอื่น ใช่ เออ
เพราะว่าไม่งั้นมันก็มา story เรื่องราวมันปูมาคือนางเอกเป็นภูตไงเป็นสัตว์ภูตไงมันก็เลยแบบมันจะอยู่คู่กันได้ยังไงมันก็ต้องมีวิธีเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะเป็นไปได้สุดเลยแล้วแม่ดูเป็นคนจิตใจดีแม่ไม่อยากให้แบบ
อืม ใช่ อืม ใช่ใช่ อืม เนาะ
ไม่อยากให้แก้แค้นด้วยนะแต่ว่าสิ่งที่แม่บอกเราทั้งหมดแม่ไม่ได้ให้เราแค้นแต่แม่อยากให้เราเหมือนปฏิวัติทุกอย่างอะ
หรือว่าไอ้คนที่ชื่อ
เซียวจีเซียนจี
เฉียน เฉียนจีเนี่ย อาจจะอยากฆ่าภูตวิญญาณให้หมดหรือเปล่าหรือยังไงแบบ
อืม
ให้ภูตวิญญาณไม่มีแบบ
อืม
ขึ้นมา
อืม
ต่อสู้ได้เงี้ยนะให้มันลดจำนวนลงเรื่อยๆหรือเปล่า
ประมาณนั้น เขาก็เลยอยากทำลายตำราเซียนเทียนเพื่อที่จะไม่ให้มันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ อืม
ตอนนี้ตำราอยู่ไหนทำลายไปแล้วใช่ไหม
อืม
ถังซานทำลายไปหรือเปล่าตอนนั้นเออแต่ว่าถังซานอะเรียนมาแล้วเนาะ
เผา จำได้หมด
โอเค แหละแล้วก็ออกมาแล้วก็มีดอกไม้ต่างๆสมุนไพรของเซียนมาฝากแต่ละคนแบบ
เนาะ โอ้โห
ตรงตามแบบว่าทุกคนเนาะว่าทุกคนควรจะเสริมสร้างอะไร
ใช่ ใครอยู่ใกล้พระเอกนี่เทพหมดเลย
แต่น้องสองคนนั้นยังไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหมมีการจะต้มกินนะ
เออ เออต้มกินมันจะได้เหรอวะมันจะไม่เสียแบบ
เออเพราะว่าพี
คุณสมบัติมันไปเหร่อ
ใต้ถามว่าวิธีการกินยังไงแค่บอกว่าเขาก็กินเกสรแล้วก็กินดอกไม่ได้บอกว่าให้ต้มกินนะ
อืม อืม ใช่อาจจะต้องกินสดๆนั่นแหละน้องนะไม่ใช่เอาไปทำทิ้งเสียของ
มีการจะขอไส้กรอกมาต้มใส่ด้วยอะไร
เออแต่ดีอยู่ที่น้องจะกินก่อนครึ่งหนึ่งอยู่ ก็ยังถือว่าได้กินอยู่มั้ง
ตลกอ่ะทำไมต้องมานั่งทำอะไรทำไมเป็นพิธีการอะไรนะว่าเราต้องทำแบบพิธีการหน่อยตลกสองคนนี้
เออ เออ แล้วอยากดูของอาจารย์เนี่ยที่ว่า อะไรเห็ดอะไรนะสักอย่าง
เฮสหลินจือ
เก้าอะไร
ก้าวอะไรสักอย่างอ่ะเออ
อืม โคตรดีทำให้อาจารย์มีพลัง
อืม
เหรอเรื่องอะไรวงแหวนที่สามอะไร
อืม
อืม
เพราะว่าแกมีแค่วงแหวนสองเนาะตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
ตอนวันนี้มีพ่อแค่แม่งวันเกิดขึ้นนะ
ก็ดี เออ
น้องคนนั้นก็ตลกอ่ะน้องที่เป็นหลานของปู่นะ
เนาะ ปู่นี่มีคู่กัดหลายคนนะทั้งถังซานทั้งหลานตัวเอง
คือ หลานบอกว่าหลานหนูก็ดื้อเหมือนปู่นั่นแหละ
เออ
อืม ก็ทำให้น้องน้อง อะไรนะเสี่ยวอู่
เออหน้าบึ้งใส่เลย
เหมือนกับน้องงอน
เออจะมาจุ๊บ
แล้ว เออแล้วถ้าได้ยินชื่อได้ยินนิ่งหลงหลงพูดอะยิ่งยังงอนที่นิ่งแล้วว่าถ้าพี่ไม่ใช่แบบ
เออ
นี้หนูจะจูบพี่แล้วนะอะไรนะ
อืมถ้าเสียอูไม่อยู่นี่นี่เองอืม
เออ ทางซานยังไม่รู้นะว่าสาวงอนยังไปแจกสมุนไพรต่ออยู่
เออ
เนาะประมาณนี้เนาะ
ใช่
มีอะไรอยากเดาอยู่ไหมประมาณนี้แหละที่เราเดาๆในอนาคตคิดว่านี่แหละถังซานจะเป็นยุคปฏิวัติ
ไม่ประมาณนี้ เออ
แล้วเขาก็เอ้ยแล้วแม่พูดอยู่นะว่า
ใช่
ตอนนี้แม่ไม่มั่นใจว่าศักยภาพของถังซานอ่ะอันนั้นได้หรือยังแต่ว่า
อืม
เหมือนกับอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนถังซานต้องไปกลับไปเหมือนกลับไปทำให้มันเก่งกว่านี้เพื่อที่จะ
อืมทำอะไรสักอย่าง
นี่แหละเพื่อที่จะปฏิวัติหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
แล้วทีนี้ตอนนี้เราก็ได้มารู้ว่า
ว่า
ไอ้เซียนจีเนี่ยก็คือ คนที่เป็นสังฆราชคนก่อนซึ่
อ่า ที่ตายไปแล้ว
งเป็นสามีของปีปีตงอะไรสักอย่าง
อืมอืม
ที่เราคิดว่าเป็นแฟนของอาจารย์ใหญ่ แต่ไม่ใช่ว่ะ
อ๋อคนนั้นเหรอ
อืม
เอ้าเหรอ
ใช่ ปีปีตงอ่ะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ ที่เราคิดว่าใช่ไปมาไม่ใช่ว่ะ
ที่เราคิดว่าแกชอบอาจารย์ใหญ่ไม่ใช่แฟนอาจารย์ใหญ่
อืม แต่
แต่แกก็เหมือนชอบอาจารย์ใหญ่นะ
เนาะ โคตรงง
ยังไงอะ
หรือว่าตายก่อนแล้วมาชอบ
อ๋อแบบ
จานใหญ่เหรอ
ยังไงวะ หรือว่าไม่ได้ชอบปีปีตงเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ชอบเสียนจีแต่ว่าต้องแต่งงานเหรอ
น่าจะใช่มั้งเพราะปีปีตรงก็มีเรื่องกับพระเรื่องกับอาจารย์ใหญ่อยู่นะที่แบบเกี่ยวข้องกันนิดหน่อยขนาดคนนั้นยังแซวเลยว่าเจ้าเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะ
เนาะ
หรือว่าปีปีตงอ่ะ โดนบังคับให้แต่งงานกับคนนั้นวะเสียนจีอ่ะ
อืม
ก็เลยอาจจะ
ใช่
ทำให้อาจารย์ใหญ่ที่เคยรักกันกับปีปีตงก็เลย
ไม่สมหวัง
ไม่สมหวังแล้วแกก็เลยเหมือนไม่เหมือนออกห่างกับปีปีตง
เออ เอออาจจะแนวนั้น
พอปีปีตงกลับมาแกก็เลยแบบว่าแบบให้ทิ้งระยะห่างแบบว่าไม่อย่ามาใกล้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมน่าจะใช่ประมาณนั้นนะถ้าคิดได้
อืม
ก็เลยเป็นองค์สังฆราชคนถัดมาต่อจากเปียนจีอะไรเนี่ยอืม
ใช่แต่ก็ น้องถังซานก็ดูมีความแค้นเนาะน้องก็พูดอยู่ว่าไม่รู้ว่าเจอหน้าแล้วจะแบบ
ใช่ ควบคุมได้ไหมอารมณ์อะ
ใช่ อาจารย์ใหญ่ก็บอกว่า
สติ
แม่คงไม่เห็นด้วยนะถ้าจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนที่แม่พูดแหละว่าไม่อยากให้มีความแค้น
อืม ใช่ ใช่
แม่ดูเป็นคนดีมากเลยอะแม่เป็นใครอะแม่แบบเก่งอะ
เนาะ
สร้างโลกคู่ขนานได้แล้วก็มีของศักดิ์สิทธิ์ของเซียนเยอะไปหมดเลยอะ
เนาะระดับเซียน
ใช่เก่งมาก
ช่วยได้หมดทุกคนเลยช่วยแม้กระทั่งปู่คนนั้นได้อืม
อืมเออเออมีดอกนั้นมาให้ปู่ด้วย
ถอนพิษ อืม เหมือนกับทำพิษให้เป็นอันเดียวแล้วก็ถอนโคตรดี
อืมอืม ทุกคนล้วนได้ของตอบแทนแต่ว่าของปู่เนี่ยคือมีข้อแลกเปลี่ยนนะว่าจะต้องทำให้เขาเข้ารอบ
ใช่ เข้ารอบต้องทำอย่างไร
อาจจะให้ปู่ไปขัดขวางใครหรือเปล่าข้างนอก
ไม่เขาอาจจะ ไม่ใช่เรื่องนี้ละเป็นเรื่องที่ ตอนนี้เขากำลังผิดใจกันอยู่ไงสำนักกับ
อ่า อืม
พระราชวังของเขาน่ะ
อืม
อืมอาจจะให้ไปคุยให้หรือเปล่า
อืมอืมน่าจะใช่เนาะ
อืม เออ
โอเคประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ EP นี้ <laughs> เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ